เจริญธรรมนำสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย มื้อนี้สิได้มาให้ธรรมะในหัวข้อว่า ภารา ทานํ ทุกฺขํ โลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก อันนี้เพิ่นเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆ ว่าการเราถือของหนัก เช่นเราแบกกระสอบข้าว แบกสอบปูน สอบทราย ห้าสิบกิโล หกสิบกิโล หลายกิโลเท่าใดแฮ่งหนัก นี่เราเห็นชัดชัดเลย สิ่งที่หนักหนักนี่ เราแบก มันรู้สึกว่าเป็นทุกข์ แต่ความหมายของธรรมะเพิ่นนั่น เพิ่นหมายถึงว่าเราแบกขันธ์ห้า เราแบกขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เราแบกไว้ยึดมั่นไว้ ยึดถือไว้ มันเฮ็ดให้เรามีความทุกข์ ก็เอาง่ายง่าย อ่ะ บ่ต้องไปเว้าละเอียดหรอก เอาเรื่องอารมณ์เรานี่ล่ะ อารมณ์โลภอยากได้ อารมณ์โกรธ อารมณ์ขัดเคือง อารมณ์หุนหันพลันแล่น รักโลภโกรธหลงนี่ล่ะ คันมันเกิดอยู่จิตใจไผแล้วนี่ มันสิมีความทุกข์ คืออารมณ์นี่ แม่นกิเลส เราแนมบ่เห็นก็ตาม บ่เห็นเป็นตัวเป็นตน แต่ว่ามันเกิดขึ้นในจิตใจเรานี่ มันเฮ็ดให้เราหนักใจ นี่อยู่สะพานประเทศลาว มื้อนี้ก็โดดสะพานตายสามคน แต่ว่าผู้รอดก็มี ผู้บ่รอดก็มี ช่วยทันก็รอด บ่แม่นหยังเดะ คือหนักอารมณ์ อารมณ์ซึมเศร้านี่ก็อันหนึ่งล่ะ อารมณ์โลภอยากได้แรงอันหนึ่งล่ะ อารมณ์เครียดพยาบาทหลายก็หนึ่งล่ะ อารมณ์บ่พอใจในสิ่งที่ตนเองประสบนี่ล่ะ นี่เหล่านี้ถือว่าเป็นของหนักนี่ อ่ะ อันนี้แนมเห็นง่ายง่ายหรือพิจารณาเห็นง่ายง่ายเป็นของหนัก หนักจนคนฆ่าตัวตาย คันบริหารความหนักบ่ได้ เอาจั่งซี้ซะ ของเบาเบา คันเรายึดถือไว้นานนาน มันสิมีความหนัก อ่า นี่ปากกาอันน้อยน้อยนี่ เราถือเขียนคราวเดียวนี่วางไว้นี่บ่หนักเดะ บาดเรา เราลองจับไว้เบิดมื้อบัดนี้ บ่วางจักเทื่อบัดนี้ ปากกานี่ เราสิปวดมือเดะบัดนี้ รู้สึกว่ารำคาญ รู้สึกว่าหนัก ของหยังก็ตามที่เรายึดถือ ถือขึ้นมาแล้วนี่ คันบ่วางมันสิหนัก สิแม่นมันบ่มีน้ำหนักก็ตาม อารมณ์ต่างต่างคือกัน ทีแรกก็มันสิเล็กน้อย เครียดน้อยน้อย แต่ว่าเครียดแล้วบ่วางจักเทื่อหลายกลายเป็นพยาบาทที่มันหนักไปหน้าเห็นบ่ กลายเป็นพยาบาท โลภน้อยน้อย อยากได้น้อยน้อย แต่ว่าบ่วางจักเทื่อความอยากได้ เฮ็ดให้หนัก เฮ็ดไปให้ปล้นไปจี้ไปลักไปขโมย ไปหลอยเอาของเขา นี่ก็ทีแรกมันก็น้อยน้อยนะ แต่ว่ามันบ่วาง มันถือไว้โดนมันก็เลยกำเริบ จั่งซั้นแล้วความเครียด ความสูน ความบ่พอใจต่างต่าง ความอยากได้ต่างต่าง เราให้วางไวไว มันก็มีซุคนล่ะ โลภโกรธหลงเราละกิเลสบ่ทันเบิด บ่ทันได้นี่ มันมีซุคน แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วให้วางไวไว เครียดอย่าไปเครียดโดน เครียดมื้อนี้ คุยกันอย่างนี้ก็ให้เซาอย่างนี้ อ่า มันก็บ่ไปทำลายจิตใจเรา แล้วก็บ่ได้ไปทำลายผู้อื่น อยากได้อย่างนี้ มันบ่มีความสามารถสิได้ เราก็ปล่อยวางมันไป เพราะว่าของหมู่นี้เราหายามใดก็ได้จั่งซี้นะ สิ่งที่เราต้องการ ความรักความชังทั้งหลายนี่ล่ะ มันเกิดขึ้นแล้วให้วางไวไว เพราะว่ามันแนมบ่เห็นโต อย่าไปถือมันให้มันหนักใจ อ่า เมื่อหนักแล้วนี่สิเห็นความของหนักนี่ นี่ขนาดเว้าเรื่องอารมณ์ซื่อซื่อเดะนี่ บ่ทันได้เว้าเบิดขันธ์ห้าซ้ำว่าซั่นเถาะ แค่เรื่องอารมณ์นี่เราก็เห็นง่ายง่ายแล้วว่ามันนำทุกข์มาให้ จั่งซั้นต้องปล่อยวางอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ที่ผ่านจิตใจมานี่ ทุกเรื่องที่เราสร้างขึ้นเอง ที่ผู้อื่นสร้างให้เรา เราต้องปล่อยวางไวไว เราก็สิผ่านพ้นความทุกข์นั้นไปได้ ก็สิเป็นผู้มีความสุขหลายขึ้น เอามื้อนี้ก็ให้ธรรมะสั้นสั้นเท่านี้ล่ะ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย